กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วครับ สายวิ่ง วิ่ง กระชากกระชากครับกระชาก ไปแล้วครับไปแล้ว วัดเลยนะครับวัดเลย อยู่หรือเปล่านั่นนะ ยังอยู่ครับยังอยู่ ติดไม้ น่าจะหลุดไปแล้วนะครับ โอ้ติดไม้ เอ้า ปลาก็ยังอยู่นะครับ ติดทั้งปลาติดทั้งไม้เลย ลากขึ้นมาทั้งไม้ขึ้นมาทั้งปลาเลย ไปครับ ครับ มาผมเลยแป๊บนึง กิ่งไม้กิ่งยางใหญ่เลยครับปลาก็ยังอยู่ ไอ้แคป สายพี่ E1 นะครับไม่กล้าดึง ไม่กล้าดึงแรง ปลาก็ยังอยู่นะครับ ดึงไม่ขึ้นในผมนะ ติดทั้งไม้ติดทั้งปลานะครับ
โอ้ยโคตรโป้ลูกพี่ โอ้ยเอิญมายามกันชัด
ก็ที่ลากขึ้นละสายพี่อีกับพี่อีหนึ่งประกล้าลากขึ้นนะ
ๆหลากมาไกลๆกันเลย
สุดแล้วนี่มันจะขาดแล้วนี่ ลุยเลยเดี๋ยวล่าง เดี๋ยวเลี่ยงเบียร์ สวยนั่นแหละ แจ๋วไอ้แจ๋ว มาแล้วนะครับปลาช่อนตัวแรก
โคตรโอ้ลูกพี่ เออก็ตกลงตกใจมันเลย
โอ้ย ปลาช่อนตัวแรกครับ ไซส์น่าจะสักประมาณ2 ขีดได้
ดูฮะ ตัวแรก
ให้จับกล้องให้หน่อย ถ่ายให้เห็นผมหน่อย นี่ครับ
โอ้
แต่หน้าจอยังสว่าง นี่ครับตัวแรกมาแล้ว กับเทสลิด ปลายางสีเขียวครับ สวยงามโอเคครับเก็บปลา โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยดี กินมีอีกแล้วโดนไม้ข้างหลัง โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้ รีบไปหน่อยนะครับได้ดูไม้ข้างหลัง แกฟูกันต่อไปครับ แกฟูต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆหาดูว่ามันติดอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วนะครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น เบอร์1นะครับ ขนาดเบอร์1ตะกั่วที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นขนาด5กรัมนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ จะโรยให้ถึงหน้าดิน เอื่อยๆรอรับแรงกระแทกนะครับ กัดแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้กัดแรงครับนะ กัดแล้วนะครับ โอ้โหกัดโอ้ไพขึ้นแล้วนะครับไพขึ้นแล้ว สายยังไม่วิ่งนะครับ กระตุ้นกระตุ้นทั้งหน่อย วัดเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ขาด <laughs> ขาดเลย โอ้ขาดเลยนะครับนะ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งไปแล้ว ยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดยังไปต่ออยู่ คลายไหม น่าจะคายไปแล้วนะครับ โอ้ยขาดอีกแล้วครับ เหี้ยเอ้ย ขาดสองรอบแล้ว กัดแล้วไอ้ครับ กัดแล้วนะครับ ส่ง วิ่งครับวิ่งวิ่ง หยุดแล้วนะครับหยุดแล้วก็ ซับ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเอาเงี้ยผมไปกินอีกแล้ววะ
ไปแล้วบ่
โอ้